ถ้าเราเผาฟาง พาให้ดินเสียดินแข็งเป็นดินดาน ทำให้ดินไม่สมบูรณ์ จุลินทรีย์ในดินก็ตายหมดพอเราไม่เผาฟางเรามาหมักตอซังฟางข้าวเราได้ปุ๋ยทำให้ดินร่วนซุยหนึ่ง โรคแมลงไม่มีทำให้ข้าวต้นข้าวแข็งแรง เราก็ลดปุ๋ยได้ถ้าเราลดปุ๋ย ลดสารเคมีนะลดยาได้เนี่ยเราก็ลดต้นทุนได้ พอเราไม่เผาฟางเราก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมลดโลกร้อนได้ พอเราช่วยๆกันหลายๆคนเชิญชวนพี่น้องทุกๆท่าน เราไม่เผาฟาง ไม่เผาตอซังฟางข้าวมีประโยชน์เยอะนะครับเราได้ปุ๋ยในดินได้จุลินทรีย์ในดิน